ทีนี้จะเป็นช่วงหัวไหล่บ้างนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ เราไล่มาตั้งแต่หัวถึงด้านล่างเลยนะครับอ่ะมือซ้ายนะครับ ยื่นออกมาข้างหน้าลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรา เหยียดตึงไปทางด้านขวานะครับ มือขวาเรายกขึ้นมานะครับ พยายาม ขึ้นมาเหนือข้อศอกเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะไม่ใช่ตรงนี้พอดี จะขึ้นมานิดนึง โอเค ทีนี้เราค่อยๆแอนอกขึ้น บีบข้อศอกชิดลำตัว กดหัวไหล่ลงเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราค่อยๆบิดคอไปทางด้านตรงข้ามกับมือเรานะครับ ก็คือเราจะหันไปทางด้านซ้าย นะครับ โอเค ค้างไว้นะครับท่านี้สัก10วินาที หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆผ่อนแรงลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก นะครับ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก โอเคครับทีนี้ค่อยๆคลายทีละขั้นตอนนะครับ เริ่มจากแขนข้างนี้ลงก่อนนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับทำให้ตรงข้ามยืดออกมา ขวาไปทางด้านซ้าย ซ้ายไขว้มาเหนือข้อศอกเล็กน้อย กดหัวไหล่ลง ทีนี้ค่อยๆหันคอนะครับ ไปทางด้านขวา ค้างไว้นะครับ หายใจเข้า หายใจออกออกแรงบิด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อีกครั้งหนึ่งครับ หายใจเข้า หายใจออก โอเคครับ เยี่ยมมาก โอเคอ่ะทีนี้ค่อยๆคลายออกนะครับ หันกลับมาที่เดิม ค่อยๆคลายแขนออกมา